สัสดีค่ะสบายดีมันนี่เจนอยู่ที่โลตัสราชรามันนี่เจนกับเดนนัดกันกับหมู่เพียนเดินกันอยู่ลาวแต่ว่าหมูไม่้เห็นงานอยู่ไทยแล้วมันนี่ก็นัดกันพามาแบบว่าอยากเจนน่ะอยากพามากินข่าวพามาแบบกินอาหารแบบล่าๆอย่างประมาณนี้นะแล้วเลยแบบนี่กับหมูไม่้เห็นงานอย่างประมาณนี้ก็เลยแบบนัดกันมามาคบกันอยู่ในห้างนี่เนาะ ก็เป็นหมู่ที่เฮียนนำกันมาทางลาว่อสามเจ้าวันมีเลวนั <c oughs> ลวนชิบุนเฮ <c oughs> ียนํำกันมาทางลาวเนาะที่แบบเป็นหม,หมู่หมู่แบบหมู่สนิดอารีฮานาะมนี่กันเลยแบบซ้หน,หน่ะคือซ้ำนํเขามาเฮียเขามาเห็ุงานอยู่ไทยเต้นน่ะมาเทียนมาเทียนอยู่ไทยจบจากลาวมันทนยุมลาวแล้วมเฮียนต่ออยู่ไทย แต่ก็ซ้ำนละ้ก็โตมาพรมกันแต่ซ้ำนะเขามาเห็นงานเียงประมาณนี้นะเขามาเห็นงานอยู่ประเทศไทยกันเลยแบบว่าหมู่ที่แบบเรียนมานำกานกันเลยมีแบบโมโอกาสได้แบบชวนกันมากินข่าวอย่างประมาณนี้ก็แบบยึดถึงแบบเบออสมัยเฮียนเน,นี่ยมันคีทอดก็คือแบบเอาโมอกงนะแนนํามาว่าลองลองไปเบิกไปกินไปกินแบบเฟอร์เนื้อบรรทัดแบบเฟิร์๋วย <ไป S 1> เตี๋ยวประเทศไทยแถ๋วปเตีเ๋ยว แต่ก็เป็นแบบพวกอาหารอีสานเป็นแบบตำหมูห้ม่มลาบยังประมาณนี้ก็มีเขาว่ามันชิบะบบมีแบบสองห้านนะาปิ่นปิ่นของหากันอยังประมาณนี้นและทมีเท้าสิแบบไปไมอนี่กัเป็นแบบหลักๆะก็คือเฟอใะเตี้ยวใะเตียวเ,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 เรือนี่กับไปเหมือกันเลยเนาะ วม่วานนี่นะแบบอาบอกว่าแซ่บหลายก็เลยแบบอยากมาลองนะแบบมันแตกต่างกับเพออยู่เมืองล่าวเขา้ใดก็เลยแบบอยากมาลอง,องว่ะจริมงมันแบบเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเลือดแบบเป็นแบบมันชีมีแบบอันเขาเจ้าใส่ยังใส่เลือดนํำอียงประมาณนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวอ,อันีก๋วยเตี๋ยน้าตกบ้านเฮา่เลแบบยเ็อการอยากหัว่ามันมีรสชาติแตกต่างกับ ก็เปเออเพืรอเลาวฮอน์อะไกันวันนี้กมาลองกันว่ารสชาตมันที่มีความแตกต่างกันนะเนาะพนักงานกับส่วนลลยกัสิเป็นแบบส่วนคขึงๆเนยนะเนาะถคนลาาคนลาวคนหนึ่งคนไทยคนหนึ่งยงประมาณนี้นะมาจากล่าเล่าจะสวรรค์เขตคือการหมอบเมยจะอมวลไม่อมนลแต่มนวเขยก็เป็นการลกจรู้การน สนาะเคทองนม้งใกล้กันซิกเนเจอร์ของถ่านเดียวถึงสก็คือไปเตียวเรือมูน้ำตกทนี่เราต้องสั่งไปตัวนี้ของเตียมก็คอเอาไปเตี๋ยวมูน้ำตกเจ้าติดกม่ขอ้อยนู่ขอรงหงคีมกบกรนการกับนต้กน ้ำแข็งับนำก้อนคือการกันเดียวกันแช่ๆอร่อยกันคือการในเ <s uk ai> มนูก็จะมีของหวานด้วยนะคะกินของขควแล้วก็ต่อด้วยของหวานแต่ติงก็จะกินแบบว่าอาหารก่อนแล้วก็ค่อยสั่งแบบสั่งของหวานอย <s uk ai> ่างเงี้ ทำบุญเเรากนีม่เคยกินเลยม่เคยกินเยซอย้งแรกนี่ยกเป็นอาหา้านเแรกเือแรกเน้อ๋อเแฮ้ยมันจะไม่ได้เขาม่ดเรียกแรกสิเรียกตำอิดนี่คุณแม่คุณแม่เจ้าของร้านนะคะคุณแม่คูนะคะ คุณแม่คุแม่คะสงสัยว่าคือร้านของคุณแม่เนี่ยทำไมถึงได้แบบมีพนักงานเป็นคนลาวเยอะจังที่ร้านแม่ก็มีทั้งคนไทยแล้วคนลาวค่ะคนลาวนี่ก็มีมาตั้งแต่เขาเปิดให้มีแรงงานต่างเดาแล้วก็แล้วก็เขาก็มาสมัครกันแล้วก็ทําขึ้นทะเบียนแรงงานก็ทำ m O U ก็ให้เขาอยู่เพราะว่าจะอยู่ใกล้ๆร้านแล้วก็มาฝึก มีทั้งไทยทั้งลาวค่ะแล้วแล้วทำไมถึงได้เลือกคนคนลาวมาทำไมไม่เลือกเป็นคนไทยทั้งหมดเลยวง่ายกว่าที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาทำก็ความที่ว่าเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมานี่นะคะเขาก็มีความอดทนแล้วก็อยู่กันแม่นานหลายคนก็อยู่แบบหลายปีเลยเป็นสิบปีก็มีแล้วก็ก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ส่วนมากก็คือจะเริ่มจากแค่สองคนแต่แล้วเขาก็มีเอาญาิเอาน้องเอาลูกน้องลูก สามีพันยาเอาญาติพี house, ่น <su> ้องใน่กญาติเขาพอพาเราขยายร้านเขาก็เอามาฝากมาทำพอมามาก็คือเราก็ทำเอ็มโอยูให้เขามาทำเราต้องรับรองเขาเป็นรับรองนานจ้างก็เสร็นรับรองค่ะสองปีต่อทีอะไรเราต้องดูแลอะไรเขาบ้างอาหารค่าค่าหรือที่พักอะไรอย่างเงี้ยช่วยเขานยังไงบ้างใช่ค่ะก็มีอาหารทุกทุกมื้อเลยค่ะอยากกินเวลาไหนก็ก็คือกุกินได้ตลอดเราไม่ได้ว่าคือเหนื่อยคนเราเหนื่อยมันก็ต้องอิ่มกินให้อิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็อยู่เหมือนครอบครัว เหมือนเหมือนคราเป็เหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จ่ายเป็นรายวันเป็นเงินเดืนอนยังไงคะมีมีเป็นเงินเดือนค่ะแต่ว่าหลังโควิดมาเนี่ยมันก็จะมีแบบคนมาใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย hmm. ช่วงโควิดแรงงานส่วนใหญ่จะกลับบ้านแม่ก็จะจะได้เป็นพาร์ทไทม์ถ้าเป็นพาร์ทไทม์ก็จ่ายเป็นรายวันถ hmm. ้าหากทำงานคร hmm. บสามเดือนแล้วผ่านแล้วแม่ก็จ่ายเป็นเงินเดือน,อน hmm. ก็มีเบี้ยขยันมีโอทีมีโบนัส hmm. ให้เหมือนปกติค่ะ hmm. <laughs> แพงไม่ต่อคนเฉลี่ยประมาณเท่าไรเนี่ยเนยกันเดอือนบางคนก็นเดือนรวมเบีย้ยขยันก็ได้เหมือนสองหสามก็มีนะคะต่อเดือน,นก,กินฟรีอยู่ฟรีอืมกินอยู่ฟีเอออยู่ดูที่อายุงานาาด้วยถ้ามาใหมก่ก็ตอนนี้มาใหม่แม่ก็ทดลองงานก็เป็นรายวันไปก่อนวันละสามร้ห้าสิบทานอาหารฟรีร้านแม่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะเปิดตั้งแต่สิบเอโมงค่ะ ถึงสองทุ่มอ๋อเจีดโมงสิงสองทุ่มชั้นใต้ดินพาจุแต่ถ้าสิบโมงครึงถ้าบางทีอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็ขายได้บ้านเขาจะมีเครื่องปุงแบบมีหลายชนิดนะมีซอพรกมีผักมีกระเทียมผักแรนแล้วก็มีกะปิแล้วก็ผิดผิดซอส ก๋วยเตี๋ยวใส่กะปิด้วยเหรอมีด้วยเหรอแบบเป็นกินเครืงเคียงแบบกินกับหอมิ้แค่นะจิ้มกับผิดเลยก็กินกับเอไม่ได้ใส่เนี่ยเขาก๋วเดี๋ยวเรือบางีเขาเขาเร่เฟอยเฝอบ้านเขาจะเอิร์นเฝอแต่มันจะเป็นเฟอลำใสอใอ๋อเอลำใสไได้ยินอกันว่าบ้านเขาจะเป็นำใส ไม่มีใส่เลือดเป็นก๋วยเตี๋ยวเะือแบบนี้มันจะกะซมี่แบบทาท้ากันทำเออใช้ไดมากแบบเฝออะไดี้ยประมาณก็บอกพระเจ้าว่าเออเฝอน้ำตกแต่กัญชีเหตุให้ใส่เลือดใองเขาอ๋ออ๋อก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกเฝอใช่เมื่อกี้น้ำแข็งเขาเรียกเลยนะน้ำก้อนอ๋อน้ำก้อนน้ำก้อนกับน้ำแข็งอ้โหน้ำก้อนกับน้ำแข็งอันเดียวกัน แบบสามอะตําตําหูแซบแซบแบบหมูน่ะแต่เราคนน่ะทําตั้มหู้ายตั้สามชี้ใส่คนเดียวสาม <c oughs> แต่กันยังเหมือนแรงวันที่แบบว่าเลิกเลิกคงเฮียนมากนะเลิกคงเฮียนมากกันสิแบบว่าบ้านสามากับบอด้ไกดจากบ้านเจนปันไหนล็เลยแบบ ไากลกเาน้องมันจะใชเป็นแต่ละหมู่บ้านนะนอยู่บ้านหนึ่งแต่ซามอยู่บ้านหนึ่งเลค่ะก็แบบว่ามาหากันได้อย่างวันแรงสินะ่ะเลยว่ามาตามซามก็เป็นคนตมให้กินสู่กินหมู่แต่ละคน4ีค่คนกับถูแบบแม่ครัวก็คือซามแม่ครัวลูกมือก็คือแบบชุนเจดแลยกับมู่แต่ซามจเป็นคนตาเนี่ยซามตำหงแซ่ไหนๆก็มาร้านเนี่ยมีส้มตำแล้วเดี๋ยวพี่จะให้ส่งซามไปตำส้มตำให้กินว่า ส้มตำแบบลาวที่ที่เจนบอกว่าตำอร่อยอ่ะเป็นไงบ้างนเะดี๋ยวไปขอเจ้าของร้านให้ตำป้า ก็คือภาษาไทยคือมะเขือเทศค่ะ เจนจะใชมาซิมว่ะรสชาตินี่คือเก่ากว่าแต่ยังไปกินแบบซิมมือหนีมาต้องหลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยกับปีหนึ่งปีหนึ่งแบบเจนแล้วเครื่องอะไรพวกนี้การปรุงอ่ะมันเหมือนหรือว่ามีของไทยมากกว่าที่ลาวไหมมันลาวมันก็สิมีแบบปั่นแดดซดโมเมนต์ปั่นแดดต้มปั่นแดดที่แบบสดๆเลยเป็นตอส มัเขอเอระเอเอเป็นลูกเล็ลูสีเทาเป็นยงเป็นเออนๆมันมขออราลวมันออกสมสมมันจะเป็นนานเยอะๆมี่เยอะหมกมันใหเยอะบนมันจะเป็นขนมีคนแต่กับขุคล้ายๆกับไอ้มักคือเทศอะไรอเงี้ยหรอมันมันกับหมกคือมันชิ้นหน่อยนิดหน่อยกว่าแหละกานี่ สมสมเแต่เขาก็สีใส่กว่ากระปูนะกระปูสดๆเลยรสชาติแม่ก็สีแซ่กว่ากะปูดองเป็นอะไรนะชาติเป็นอะไรต่กระเพ็ดอยู่สามแยกเพื่อนเยเพ็ดอนัูนอันนี้ก็มีใช่ไหมแค่หมูที่ลาวกินเขาก็สกิน าจะกินจับขบุญกันเอาเป็นขบุญขบุญขอบุญอุูขอ่ข,นขจนือกันมา <laughs> เค้กในกับปานี่เห็ดเค้กเห็ดมุกคู่เห็ดเตรียมซอสเตรียมเนียงไว้ให้เขาเคยเคยเคยทำนี้มาก่อนไหมยิ่งมันฟื้นเอามามาฝึกเอาอยู่พี่กับโบเคยบบเคยเทีแต่ก็มาฝึกนเขาเห็นื่อยไหมเหนื่อยไหมมันก็บโบได้เหนื่อยปันใดมันแบบธรรมดาเพราะเห็ดไดเพราะบ้านเท่ากับเห็ดไทยเห็ดน้ำมันเต็งเต่น้อยแบบแม่งานนักกว่ามาทั้งแบบเต็กน้อยกับแบบพ่อแม่ให้ฟื้นเห็ดงานบ้าน ็พวกเห็ดไหยเห็ดหน้าแหละนิยมนหน่อยก็เห็ดเป็นแบบดำดำนาเกี่ยวเขาดำนาเกี่ยวเขาโลก้าเป็นแบบแต่พอใหญ่มามาเห็ดงานมันกับบริณฑรมันก็คือแบบเออสบายสบายที่ว่าท่านก็ทำงานแบบสบายแห้งธรรมดาเพราะเห็ดไทยใชยกว่าใทยกว่าดำนาแบบนอยู่ตักแหน่ะนะสิตักแหน่เใหญบอกว่า สามมาทำเนี่ยก็เหมือนเป็นได้เงินเดือนทุกเดือนได้เงินสะสมหลายปีแล้วแต่เจนเน่ยมันเรียนเหมือนมันต้องเสียตังค์กับกันมันก็ได้เดือนหนึ่งกับลายเนี่ยสำหรับบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาค่าแห้งบรได้รายกับแบบเออชื่อว่าได้ลายเข้ากับสะสมไปเรื่อยเลยกับบ้านเฮากับเงินเดือนเท่าไรก็ซ้มเงินเดือนหมื่นเงินเดือนค่าแห้งแบบทั่วไปกับแบบ เงินเงินเดือนเจ้าเจ้าเห็นจุไทยนี่เท่าไรก่อนกบหมื่นกว่าบาทใครเป็นเงินไทยห่าประมาณเออใครเป็นเงินลาวห่าประมาณสองล้านสองล้านกว่าบสองล้านกว่าสองล้านกว่ากระซูนอะไรอะไรนะเงินเราจริงจริงอย่างเจนก็เกือบจะไปทำงานแล้วคือได้ไปทำงานเป็นแบบสาวแล้วตอนนี้ก็ยังต้องแบบว่าต้องเสียตังค์ในการไปเรียนของเจนเลยใช่ค่ะตอนนี้ก็ มมันไ่ใช่ตังสามก็แบบได้แบบหาตัางได้ประสบการณ์ด้วยทํางานไปด้วยแบบเป็นอาชีพเนาะแต่การเรียนกับดีเลยเดี๋ยวมันกับอนาคตของม,มันกับเสาาียแต่ตอนทําอิฐอ,อันนี้ก็แบบเห็นงานเห็นงานในเงินยุ้ยแต่กับแบบหาบพเห็นก็บพรได้ก็เลยแบบเออท้ามีโอกาสก็ยังคิดแบบอยากเรียนคือก,การเรียนสวับดิ์คือแบบอนาคตยังคิดบบอยู่มันมีคนสอนมาเรีนยนนิดจะเรียนไหม แกอยากเที paid, ่ยนไดเพราะว่าก hmm. yeah. so ็เคยบอกกับเอือยว่าเออส่งเฮียนแน่เอือยก็บอกว่าบไวเพราะว่าเอือยกับแบบมีแม่นะแม่ก็เลยแบบต้องส่งให้แม่ก็เลยแบบเออเพชรงานงานไปก่อนค่ะมีโอกาสก็อยากไปเฮียนค่ะบ่มีโอกาสก็คิดว่าอยากเก็บเงินแล้วก็เปิดห้างของตัวเองตีเลยเพื่อนที่เรียนที่ลาวจกมาเยอะมาทำงานที่เมืองไทยกันทีมคน อนแรกก็มีมีมาอยู่มีผู้หนึ่งเนาะเองเอขาเองก็มีมีมาแต่ว่าโควิดเขาจาะกับเมืออาวุธจ้ะบางคนเขากับเมือออยู่บ้านเขากับวัดวบนใดเยังบางคนกับวันใเฮียนบางคนกับแบบอยู่ขายของอยู่บ้านเปิดร้านขายของเห็ดขายของสอยทองเสือแม่เขาเนาะแต่มาไม่มาท่มีแค่สองคนที่มาหมูเรามีแต่สามโมเจงจะมีแต่สามคนเดียวเองจะมีแต่เมาเห็นงานไม่มาด้วยกัน คนเด็กตะเต้นแบบว่าไปไปไปเรียนหรือทำงานได้เรียนทุกคนได้เรียนต่อุีคนเรียนต่อมีนิวนิวกับบอกสองคนมีสองคนมีสองคนมีเจนกับบอมใช่ไห่คะมีสองคนเพื่อนที่อยู่ลาวเรียนสองคนที่อยู่ลาวสามเจนรวมกับเจนเป็นสามคนใช่ค่ะเขาไปเรียนต่อที่ไหนที่ไหนที่คนหนึ่งอยู่ปากเซคนหนึ่งอยู่สวรนาเคค่ะอยู่ในในเมืองสวรนาเค ก็รอสองสามคนนี้แบบว่าเมนจบประสบความสำเร็จนแล้วก็ <c oughs> กลับมาแบบหากัน <c oughs> ค่าิจะเป็นยังไงซ้มบางที่แบบซ้มได้บา่าเปิดธุรกิจอาชีพแบบยิ่งใหญ่กว่านั้นก็ได้ <c oughs> อาชีพอะไรเนาะสู่สต่อไป <c oughs> <c oughs>